ทีมงานชี้แจง วิว กุลวุฒิ สาเหตุถอนตัวแข่ง ไทยแลนด์มาสเตอร์ 2025 ถือเป็นข่าวที่แฟนกีฬาแบดมินตันในบ้านเราต้องผิดหวังเมื่อวิว กุลวุฒิ วิทิสารนักแบดมินตันชายเดี่ยวมือ 5 ของโลกตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันรายการไทยแลนด์มาสเตอร์ 2025 ที่กรุงเทพระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 โดยนักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย 23 ปีเพิ่งจะกรำศึกหนักจนสามารถคว้าแชมป์รายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดต้นสังกัดได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ทำให้กุลวุฒิ วิทิสารจำเป็นต้องถอนตัวจากการลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในบ้านเกิดว่าวิวมีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังเล็กน้อยและได้เข้ารับการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วโดยทีมงานมีความเห็นตรงกันว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายแบกรับความเสี่ยงที่อาจเจ็บเพิ่มมากขึ้นจึงตัดสินใจขอถอนตัวจากการแข่งขันในสัปดาห์นี้พร้อมกันนี้ที่ผ่านมากุลวุฒิ วิทิสารลงแข่งขันติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์ทำให้ต้องการเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและเตรียมความพร้อมสำหรับรายการใหญ่อย่างออนอิงแลนด์สำหรับการแข่งขัน Princess สิริวัณณวรี Thailand Masters 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทัวร์นาเมนต์ระดับ BWF World Tour Super 300 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568